Oh, oh, no, no, no. สวัสดีผมแม่พี่น้องเมื่อสุกคูทุกคนเมื่อนี้กับพบกับบ้าละมอ่อนคือเก่านะทุกคนเมื่อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการอยู่บ้านนะทุกคนเมื่อนี้คอยกับสี เราไปหาตัดเช้านะทุกคนไปกับทีมง,งานนะผู้หนึ่งเดี๋ยวเข้าไปติดตามครับชมไปน้ำเดียวเราก็ยสิยได้ไเลยแน่วันนี้นะทุกคนไปกันเลยนี่ทุกคนหมูดูดกินเลยี่พอมาสาบุดนะทุกคนมันไปแล้ว วันนี้ทีมงานเฮาเปิ้ยิงกันหนให้นะทุกคนนี่คอยเสียงเอาไปบึงนี่นะทุกคน,นยังนได้ตายโอ้อ มาแล้วตัวนึงนี่ครับคอยกัสิได้เลาะไปอีกนะทุกคนแต่ว่าขอว่าสิไดอิเลอบอเป็นอะลรกะปติดตามับชมนั่นเลยนะทุกคนคอยสิได้อิเลอบอ การรัดเช้าของเหากะถือว่าพ่ได้พิเลลายนะทุกคนได้กะในตัวนึงวันนี้ก็ค่อยๆสิได้ไปหาเสื้อกับกับรักหนูแล้วก็หาละแรงเลยนะทุกคนวันนี้กะอืมกรับเหากะสิบล่างนะทุกคนเดี๋ยวไปเบิรงกเดียวเลย นะทุกคนค่อยสิได้เฮามาเชือกลับเพื่อน,นี้เลยมีเอาสเชือแบบนี้นะทุกคนอืมวันนี้ก็ค่อยกะสิได้ไปเชือกหลังไม้อีกนี่แหละทุกคนหลังที่สองนะอันนี้ค่อยกะสิได้ไปเชือกหลังไม้อีก สามลางแล้วนะทุกคนยเหลืออีกเจ็ดรางนทุกคนกลับกนันใกล้สิหมื่แล้วรางนี้ก็เป็นลางชุดท้ายของค่อยนะทุกคนถือว่าเมื่อจำนี้นะทุกคนกลนะับกันนะวันนี้ก็ค่อยก็ใชได้ไปหาลัดแรงเดียวเข้าไปทุนไปชมน้ำเดียวก็ค่อ,คอยใชได้ไปเลยมันน้ยนี้เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าประมาณไปไหน แด่กก็นไนตัวหนึ่งนะทุกคนวันนี้ก็ค่อยสิไปรัดแรงเลยตอนนี้ค่อยก็กลังมาหอดแถวด่านนี่นะทุกคนแต่ว่ายังบุรท่านได้เข้าไปหอดป่าแล้วด่านกน็งามอยู่นะทุกคน วันนี้ก็กระเข้าไปดงตัวนี้เลยนะทุกคนเข้าไปหาลเลาะยิงเบิ่งทางทีมงานเราวันนี้ยางกอดแล้วพวกตอนนี้มันก็คคำแล้วนะทุกคนแต่ว่าไปรัดแรงกะบ่ได้ไปเลยนะทุกคนพออยู่หมูก่กะแต่ไม่ได้ยิ่งมัน่นวันนี้ก็ค่อยกระชีได้เดินทางกลับบอลพักค่อยไปละ ตอนนี้ก็ทีมงานก็นก,กได้เป็นนายางก่อนเลยเป็นน่าเลยกอะ็ะไปเบิ่งกำเดือนะทุกคนว่าทีมงานเท่าอีชุมหนึ่งเพิ่นได้เพลยอ,อยูพ่นะนะตรงนี้ก็ได้มาฮอดบอนพักแล้วนะือไปสิไปเบิเ่งว่าเพิ่นได้เพิ่นแอ่โอ้โีเพิ่วนี่ หวานนะทุกคนเป็นนกเพยน่ะนี่งาจฆ่าได้ยังี่ยูนกข้อบูน่ะก็พีพันไ่มงานเท่าไรนี่นกข้อช่องโตก็บบางอีกตัวหนึ่งอี นี่ก็เอาก็สิได้ให้เยอ่ให้กินไงจีงอูอ้โนโ,โ,โ,โน

ตอนนี้ก็ผักเสรแล้วก็สิได้ต้มลดไปได้บวงหน,น่อยอ้าวัตก็ลดไหม

บวมทั้ง,งน้า,า,นาม,มีทั้งต้มง,งูแล้วก็แกงปลานะทุกคน นี่ก็คือกินเลยนี่กินเฉยๆนยี่วะมาทุกคนกนงงี่ก็ต้มงูกับแกงปลามันนี้นะ ตอนนี้ทางทีมงานกำกังขี่เข้าขี่น้ำอิ่มแล้วนะทุกคนแต่สำหรับคลิปนี้ก็กล้จะจบลงจังนี้นะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่